สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้อบรมทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรอบรมใน วิชา Functional Skills Mathematics นะครับ หรือว่าทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับการทำงานนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ โดยเทคโนธานีได้มีการจัดทำขึ้นเพื่อบริการวิชาการนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจที่จะฝึก หรือฟื้นนะครับทักษะของตัวเองนะครับหลายๆท่านอาจจะได้ห่างหายจากคณิตศาสตร์มานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมนะครับ หรือ ทักษะเดิมๆของเราที่เคยรู้จักนะครับ เผื่อว่าเราจะได้ใช้ในการคิดในกระบวนการวิเคราะห์อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา เกี่ยวกับการงานของเราด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับรายวิชานี้โดยคร่าวๆนะครับ ดังนี้นะครับ กระผมเองนะครับอาจารย์สายัน แก่นนาคำนะครับ สังกัดที่สาขาวิชาคณิตศาสตร์สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ เป็นผู้สอนหลักเป็นผู้รับผิดชอบหลักในรายวิชาตรงนี้ และก็ขออนุญาตแนะนำ ทีมงานนะครับที่ดูแลอยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือทีมผู้สอนนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ตัวกระผมเองนะครับ แล้วก็ คุณกิตติกรศรีวิชัยนะครับ หรือว่าคุณไนท์นะครับ และก็คุณสุนิสาตาแว่น หรือว่าคุณทรายนะครับ ซึ่งทั้งสองท่านเป็นนักศึกษาในหลักสูตรปริญญาโทของสาขาวิชานะครับผม ซึ่งใน กระบวนการการสอนในคลิปทั้งหมดที่เรามีนะครับ จะมีทั้งสองท่านนี้มาช่วยในการพาทำแบบฝึกหัดด้วย และที่สำคัญก็คือเราจะมีการสาธิตในการใช้เครื่องคำนวณนะครับ ที่ ทุกท่านสามารถกดตามแล้วก็ เช็คคำตอบไปด้วยนะครับ ทุกๆคลิปจะมีส่วนของที่ผมต้องบรรยายในส่วนแรก แล้วก็ส่วนอีกส่วนที่ 2 ของคลิปเนี่ยก็จะเป็นคุณไนท์หรือว่าคุณทรายนะครับ ที่จะมาผลัดเปลี่ยนนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆนะครับ นี่ก็เป็นทีมผู้สอนหลักนะครับ นอกจากพวกเราแล้วเนี่ยก็ยังมีทีมของทางเทคโนโลยีด้วยนะครับ มีทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบให้กับพวกเราด้วยต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ทีนี้มาดูว่าในหัวข้อต่างๆที่เราได้นำมาแบ่งปันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เราทราบนะครับ วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นรายวิชาที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาทีเดียว หลังจากที่เราเริ่มเรียนหนังสือนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลย สิ่งแรกๆที่เราเริ่มเรียนไปพร้อมๆกับเรียนภาษานะครับ ทันทีที่เราได้เขียนกอไก่เนี่ยเราก็ได้เริ่มเขียนเลข1เลข2ทันที แสดงว่านะครับคณิตศาสตร์ก็เป็นศาสตร์ที่กว้างใหญ่มาก และ มีหลากหลายแขนงมากๆ แล้วใช้เวลาในการศึกษาเยอะทีเดียว ฉะนั้นเนี่ยการจะยกทุกอย่างมาอยู่ในคลิป สั้นๆไม่กี่ตอนก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่นะครับอย่างไรก็ตามผมได้มีการคัดเลือก หัวข้อนะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์และใกล้ตัวกับผู้เข้าอบรมมาจำนวนหนึ่งนะครับ ทั้งหมดมี 7 ส่วนด้วยกันนะครับ ผมใช้ keyword ไป 7 ส่วนนะครับ อย่างไรก็ตามอยากจะให้ผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับ เปิดใจกว้างๆนะครับ ในบางเนื้อหาในบางส่วนเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงสิ่งอื่น อาจจะมีการไม่ได้ครอบคลุมทุกๆ สิ่งในส่วนนั้นๆ ก็เลยอยากจะขออนุญาตนะครับ ชี้แจงตรงนี้เลยว่าผมใช้ keyword เป็นตัวนำแต่ว่าองค์ประกอบภายในเนี่ยมันจะต้องขึ้นกับบริบท จะต้องขึ้นกับปริมาณเวลาที่เรามีด้วยนะครับ ก็เลยเป็น 7 หัวข้อที่ถูกคัดสรรมาแล้วนะครับผมลองดูซิว่าในแต่ละส่วนในแต่ละคลิปที่มีความยาวประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเนี่ยเราจะสามารถครอบคลุมในแต่ละหัวข้อย่อยได้มากน้อยแค่ไหนก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมทีนี้มาดูว่าใน การจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยเราต้องอาศัยอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าเราเป็นการเรียนการสอนแบบ ออนไลน์นะครับแบบเรียนจากที่บ้านหรือจากที่อื่นๆนะครับที่ ผู้เข้าอบรมสะดวกนะผมก็เลยจะต้องมีการจัดทำคลิปสอนนะครับตามหัวข้อต่างๆ ซึ่งตามที่เล็งๆไว้เนี่ยจะมีทั้งหมด มี 7 หัวข้อ แต่ว่าอาจจะทำเป็น 8 คลิปนะครับ คลิปสุดท้ายอาจจะเป็นเว้นที่ว่างไว้ให้สำหรับการทดสอบก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนิดหนึ่งว่าในกระบวนการการจัดทำข้อสอบวัดผลปลายทางเนี่ยจะต้องมีคลิปด้วยไหมนะครับ ถ้าไม่มีคลิปก็แสดงว่าเราจะมีคลิปทั้งหมดเนี่ย7 คลิปตาม 7 หัวข้อเลยนะครับ จะเป็นคลิปที่จะถูกอัปโหลดนะครับลงในระบบของเรานะครับ ทุกท่านที่เข้าอบรมก็จะสามารถเข้าไปใน Account นะครับเพื่อที่จะชมคลิปต่างๆได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วด้วยความที่เป็นคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ต้องมีการทดการเขียนนะครับ สไลด์ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นการ เขียนบน แผ่นชีตนะฮะที่เมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการอัปโหลดลงเช่นกัน เพื่อผู้เข้าอบรมจะได้ดูเทียบเคียงไปกับการดูคลิปด้วยนะครับ ฉะนั้นส่วนที่ 2 จะเป็นเอกสารประกอบการบรรยาย นะครับ ซึ่งอาจจะ ครบถ้วนหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ปัจจัยเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับอดทนกับผมด้วยนะครับ ส่วนที่3นะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะนะครับ ทางคุณกิติกรและคุณสุทธิสารก็จะดูแลในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกทักษะนะครับที่จะอยู่ ตอนท้ายๆของคลิปด้วย แล้วก็จะอัพเป็นเอกสารให้ด้วยนะครับ แบบฝึกหัดที่ให้ไว้ในระบบจะเป็นไฟล์ PDF นะครับ แล้วก็มีเฉลยเรียบร้อย ตัวเฉลยบางข้ออาจจะมีแค่คำตอบนะครับ บางข้ออาจจะมีกระบวนการในการคิดคำนวณด้วยเช่นกันนะครับผม นั่นก็น่าจะสามารถทำให้ทุกๆท่านเนี่ยสามารถที่จะขยายแนวคิดหลังจากที่ชมคลิปแล้ว นำไปวิเคราะห์ต่อนำไปแก้ปัญหาต่างๆที่น่าจะเกิดขึ้นรอบๆตัวของเราได้ไม่มากก็น้อยนะครับถัดไปก็คือนะครับด้วยความที่นะครับเป็นตัวเลขและเราจะต้องมีการคำนวณนะครับเครื่องมือที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยที่ใช้ในการคำนวณได้อย่างรวดเร็วก็คือโทรศัพท์มือถือนะครับหลายท่านไม่น่าจะ พกเครื่องคิดเลขนะครับส่วนใหญ่ทุกๆท่านน่าจะมีโทรศัพท์มือถือและทุกวันนี้โทรศัพท์มือถือก็น่าจะ มีประสิทธิภาพนะครับมีศักยภาพในการคำนวณสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างมากทีเดียวนะครับคุณกิติกรและก็คุณสุนิสาก็จะมาสาธิตการคำนวณโดยใช้เครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละครับในการแก้โจทย์ปัญหานะครับน่าจะเป็นประโยชน์ด้วยเช่นกันสำหรับผู้ที่เข้าอบรมนะครับทีนี้มาดูการวัดผลถัดไปว่าเราจะมีการวัดผลและก็ ตรวจสอบประสิทธิภาพประสิทธิผลกระบวนการเรียนรู้ของ ผู้เข้าอบรมนี้อย่างไรนะครับก็จะเป็นการวัดผลนะครับ ผมมีการแบ่งจาก100คะแนนเนี่ยนะฮะออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือการเข้าไปดูคลิปคือไปดูเพลินๆดูเฉยๆเนี่ยครบทุกคลิปทั้ง7คลิปเนี่ยก็จะได้ไปละ20คะแนนคือ 20% นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่นั่งชมอาจจะเปิดทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็อีก 80% 80 คะแนนก็จะเอาไว้สำหรับในการให้ทุกท่านเนี่ยได้ทำ ข้อสอบนะครับหลังจากที่จบทุกคลิปละก็จะมีข้อสอบให้ซึ่งข้อสอบก็จะถอดออกมาจากไหนครับออกมาจากแบบฝึกหัดที่ทุกๆคลิปมีให้อยู่แล้วนะครับตัวอย่างก็จะคล้ายๆกันตัวละครก็จะคล้ายๆกันกระบวนการคิดก็จะไม่ต่างกันมากนะครับถ้าใน80ใน80คะแนนนั้นน่ะถ้าทำได้จำนวนหนึ่งแล้วก็ไปบวกกับอีก20นั้นถ้าคะแนนรวมเกิน20เอาโทษทีเกิน70คะแนนนะครับท่านก็จะผ่านหลักสูตรนี้ทันทีนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามีการให้ใบ ประกาศนะครับเพื่อการันตีความสามารถของท่านท่านก็จะผ่านได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดมีหลักสูตรต่อเนื่องนะครับซึ่งผมคาดหวังว่าจะมีหลักสูตรต่อเนื่องที่จะ ใช้หัวข้ออื่นๆมาประกอบด้วยแล้วก็ใช้ความรู้ที่สูงขึ้นด้วยและที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้ตัวและก็อยู่ในบริบทของชีวิตประจำวันมากขึ้นในระยะยาวเนาะถ้าเกิดมีหลักสูตรเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับหลักสูตรนี้ก็จะเป็นต้นทางที่ดีนะครับผมฉะนั้นการวัดผลนะครับเรามี2ส่วนคือชมคลิปวิดีโอ20คะแนน และก็สอบ รวบยอดอีก80คะแนน2ส่วนนี้รวมกันถ้าเกิน70คือตั้งแต่70คะแนนขึ้นไปถึง100นะครับก็คือผ่านนะครับผม เอาละทีนี้หลังจากที่ได้ทราบข้อมูลแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรของเราแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนที่ผมจะต้อง ชี้แจงและก็มีการแถลงไว้ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างคณะผู้จัดทำคือตัวกระผมเองด้วยที่เป็นอาจารย์สอนหลักนะครับรวมถึงทีมผู้สอนทีมเจ้าหน้าที่และก็ คณะผู้เข้าอบรมด้วยนะครับอย่างที่1ก็คือว่านะครับหลักสูตรเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะเหมาะกับท่านที่เก่งคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะครับอันนี้เราเข้าใจกันว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอ่อนคณิตศาสตร์ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งคณิตศาสตร์เนาะคณิตศาสตร์เป็นศาสตร์รวมๆนะครับแต่ต้องใช้เวลาในการสะสมบารมีเหมือนกัน ฉะนั้นท่านมาฟังผมเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเชื่องช้าจังเลยไม่ทันใจจังเลยนะครับท่านก็มีทางเลือกครับก็คือท่านอาจจะเปิดคลิปลอยไปเฉยๆ โดยที่ไม่ต้องใส่ใจฟังแล้วก็โหลดแบบฝึกหัดไปทำเองเลยสร้างองค์ความรู้เองเลยแล้วก็รอมาสอบเลยก็ได้นะครับสังเกตไหมครับว่าผมแบ่งคะแนนอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวกลับไปที่สไลด์เดิมอีกนิดนึงเนาะ นะครับเห็นไหมฮะถ้าท่านไม่ดูคลิปเลยนะครับท่านก็จะสูญเสียแค่ 20% แต่ถ้าเกิดท่านมั่นใจว่าท่านมีความรู้มากพอคือเก่งมากพอผมเชื่อมั่นว่าท่านก็จะสามารถทำคะแนนตรงนี้นะฮะตรง80คะแนนเนี่ยได้เกิน70ซึ่งเกิน70ปุ๊บท่านก็ผ่านทันทีนะครับก็เลยเป็นกฎที่ตั้งเอาไว้เพื่อความแฟร์สำหรับคนที่เก่งคณิตศาสตร์แล้วแต่อยากผ่านเลยและไม่มีเวลาที่จะมาดูคลิปอะไรมากมายนะครับฉะนั้นอย่างแรกเนาะก็จะขออนุญาตออกตัวก่อนละกันว่าคนที่เก่งคณิตศาสตร์นะครับแนะนำให้ฝึกเองได้เลยไม่ต้องฟังผมมากนะครับจะเสียเวลาท่านเปล่าๆนะครับถัดไปก็คือว่าในหัวข้อ 1.1 เนี่ยจะมีหลักการคิดที่ มากกว่า 1 หลักการคิดนะครับหลายๆคนอาจจะไปอบรมที่อื่นมาแล้วไปเรียนไปติวกับผู้สอนกับวิทยากรท่านอื่นมาแล้วแล้วมาฟังผมอาจจะใช้คำพูดไม่เหมือนกันหลักการคิด มาคนละทางกันอย่างเงี้ยครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องตกใจอะไรที่ท่านถนัดท่านรู้อยู่แล้วว่าท่านถนัดอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับตราบใดที่ไม่ขัดกับหลักการทางคณิตศาสตร์และได้คำตอบถูกต้องเหมือนกันนะครับอันนี้โอเคเลยนะครับผมฉะนั้นเกริ่นกันไว้ก่อนนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวฟังคลิปผมก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเป็น keyword เดิมที่เลยที่ตัวเราเคยรู้จักหรือเปล่าอาจจะตกใจนะครับก็เลยบอกเอาไว้ว่า คณิตศาสตร์เนี่ยหลายๆเรื่องมีหลักการคิดที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าตราบใดที่ไม่ผิดตามกฎกติกามารยาททั่วไปของคณิตศาสตร์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอย่างถัดมาที่อยากจะนำเรียนผู้เข้าอบรมก็คือนะครับเรื่องของการใช้ภาษาคณิตศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มีคำบัญญัติเยอะมากนะครับมีการเรียกคำที่ ถูกต้องตามราชบัณฑิตเนี่ยเยอะมากๆเลยและผมก็เชื่อว่าหลายๆคำเนี่ยท่านจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้สื่อความหมายมากมายฉะนั้นจะขออนุญาตนะครับใช้ภาษาที่เป็นภาษาไม่เป็นทางการนะครับอาจจะเป็นภาษาบ้านๆเราเรียกกันง่ายๆอะไรแบบนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือในกระบวนการทดกระบวนการคิดแสดงวิธีทำผมจะใช้ปากกาเขียนบนหน้าจอนะครับฉะนั้นลายมือจะไม่สวยนักนะครับซึ่งจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ไม่สวยนักอาจจะไม่สวยเลยก็ได้เนาะนะครับก็ต้องขอนำเรียนอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับเรื่องจริงทุกคลาสที่ผมสอนก็จะแจ้งนักศึกษาอย่างนี้เช่นกันว่าเดี๋ยวต้องทนกับลายมือนิดนึงแต่สัญญานะครับว่าจะตั้งใจเขียนนะครับให้มันเป็นอักษรที่สุดนะครับผมถัดไปก็คือนะครับ ทุกองค์ประกอบที่เกิดขึ้นในทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็น ตุ๊กตา รูปภาพหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ทางทีมงานของเราได้มีการหยิบยืมนะครับมาจากสื่อหลายสื่อมากที่ปรากฏในออนไลน์ด้วยในหนังสือด้วยในแหล่งต่างๆด้วย ซึ่งณโอกาสนี้ต้องขอหนึ่งเลยต้องขออนุญาตนะครับ เจ้าของคลิปเจ้าของเนื้อหาโทษทีเจ้าของ การ์ตูนนะฮะเจ้าของภาพวาดต่างๆด้วยที่ประกอบอยู่ในคลิปของเรานะครับและต้องขอแสดงความขอบคุณอย่างยิ่งเลยมาณโอกาสนี้นะครับถือว่าเป็นวิทยาทานร่วมกันกันแล้วกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในกระบวนการการจัดทำนะครับจะต้องมีข้อบกพร่องอย่างแน่นอนที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายมือเรื่องของเทคนิคภาพกระตุกเสียงไม่ชัดการทดเลขที่ไม่ถูกต้องอาจจะพลั้งเผลอนะครับ หรือเป็นการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ขออนุญาตขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนะครับว่าถ้ามีกระบวนการนั้นเกิดขึ้นมีสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางผู้เข้าอบรมจะไม่ถือสาหาความนะครับแล้วก็มองที่ บริบทโดยรวมเป็นหลักก็แล้วกันนะครับและนี่ก็เป็น รายละเอียดโดยคร่าวของหลักสูตรของเรานะครับคณิตศาสตร์สำหรับทักษะการทำงานนะครับใช้คำว่าทักษะการทำงานอาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ท่านเป็นนักแต่คณิตศาสตร์จะสอนหลักการคิดที่ถูกต้องเสมอไม่ว่าท่านจะได้เจอในเหตุการณ์จริงหรือไม่ก็ตามแต่สิ่งสำคัญคือเราควรที่จะมีสิ่ง หลักการพวกนั้นน่ะ ทักษะพวกนั้นน่ะติดตัวเอาไว้เพื่อให้เราสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับให้กลายเป็นโครงสร้างทางคณิตศาสตร์และใช้หลักการและใช้กระบวนการการคณิตศาสตร์เนี่ยในการไปหาผลเฉลยหาคำตอบหาทางออกหาผลลัพธ์นะครับและนี่ก็เป็นหลักสูตรเริ่มต้นหลักสูตรแรกๆนะครับของผมเชื่อมั่นว่าน่าจะมีหลักสูตรต่อเนื่องนะครับถ้าทางเทคโนโลยีกรุณานะครับเพราะว่าในหลากหลายประเทศที่เขา ลงลึกเรื่องนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีหลักสูตรทางคณิตศาสตร์เนี่ยค่อนข้างหลายหลักสูตรเหมือนกันนะครับแล้วก็มีหัวข้อที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับก็เลยอยากจะ แนะนำให้รู้จัก หัวข้อแรกก่อนนะครับเป็น Level 1 กันแล้วกันเนาะ Functional Skills Mathematics Level 1 กันแล้วกันนะครับถ้า มีโอกาสก็น่าจะมี Level ต่อไปนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปของเรานะครับหลักสูตรของเราจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ คลิป Introduction นี้ก็ขอนำเรียนแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็สวัสดีครับ